ยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่โอนี่ เจอพี่โอแล้วด้วยนะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ <coughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะผัวขา <laughs> ผู้ชอบชื่อนี้ของพี่เฉามากเลยอะ <laughs> ตั้งขึ้นมาแบบว่าให้แบบว่าพี่ๆน้องๆเรียกใช่ไหม จะได้แบบว่าขนคิงลุกนะ ลุกขนดากลุกแล้วมั้งปะนี่ งอนพี่เฉาแล้วน้องส่งให้ดูว่าสร้างแล้วยังไม่มาตามน้องเลยใช่ไหมน้องออย งอนพี่เฉาไปเลยนะพี่ปุ้ยก็เลยได้เป็นคนแรกของน้องออยเลยเนาะยินดีนะคะ ยินดีมากๆ สวัสดีจ้าป๋าเฉาก๊วยนะคะ สวัสดีนะคะพี่ๆ <laughs> วันนี้ก็ตามมาไลฟ์นี้เนาะพี่โอปุ้ยว่าเดี๋ยวในระหว่างที่รอเครื่องมือมาไลฟ์สดในนี้รอไหมคะเก็บชั่วโมงไปด้วยกันนะคะปุ้ยจะได้เข้าไปให้กำลังใจเนาะ เดี๋ยวถ้าพี่ๆนะคะ เวลาชั่วโมงถึงในช่องของแอปฟ้าแล้วก็มานี่ก่อนเนาะผัวขาคือใครอ่ะผัวขาคือพี่เฉา <laughs> หรือว่าป๋าเฉาชอบแบบนี้คะ หรือว่าชอบให้เรียกแบบนี้ผัวขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยขนคิงลุกนะ ขนคิงลุกเลยทำไงดี <coughs> เดี๋ยวมีช่องไหนที่ปุ้ยยังไม่ได้ไปติดตามมั่งนะในนี้เหลือใครโอ้ยเหลือผัวขานี่ยังไม่ได้ไปติดตามเลย โอ้โหผัวขาปุ้ยเป็นคนแรกอีกแล้วพี่ๆปุ้ยเป็นคนแรกในช่องผัวขาอีกแล้วนะคะ โอ้โหปังมากๆนะ วันนี้2 account นะที่ปุ้ยไปเป็นคนแรกให้นะ มีใครอีกไหม <laughs> มีใครอีกไหม อะไรใครๆก็ต้องถามคุณผัวขาแหละใช่ไหม <laughs> อย่าเอิ้นดังเด้อผัวเจ้าใส่ขุมตาเด้อโอ้โชคดีนะผัวฟังไม่ออกนะ มาสร้างว่านะพี่ <laughs> ใช่ใช่พี่โอ พี่ช่องผัวขาคือช่องพี่เฉานะสงสัยชอบให้เรียกนะ โอ้ขนคิงลุกมากเลยตอนนี้เรียกเองก็ขนคิงลุกเองนะบ่ต้องตาม ไม่ได้ปุ้ยตามไปแล้วนะปุ้ยเป็นคนแรกเลยในช่องของผัวขานะขอบคุณนะคะ <laughs> โอ้ยดีใจเลยบัดนี้นี่ ตามแล้วเรียบร้อยนะคะ ช่องนี้ เหลือช่องไหนนะที่ยังไม่ได้ไปติดตามพี่ๆมีกี่ account นะเข้ามาได้นะเดี๋ยวปุ้ยจะไปตามให้กำลังใจนะ เอาจริงๆ เพื่อนเบียร์หายไปแล้ว เดี๋ยวโอ้เพื่อนเบียร์อุ้ย3 account แล้วพี่ๆ3 account แล้วนะคะ ที่ปุ้ยไปเป็นคนแรกให้นะของเพื่อนเบียร์ด้วยเช่นกันนะ พี่ไม่กล้าเรียกเลยนะผัวขาลุงเลต้องงงแน่ๆว่าซะ <laughs> <laughs> ใช่ไหม ปุ้ยเรียกได้นะเพราะแฟนปุ้ยฟังไม่ออกนะคะแต่เคยบอกเขาไว้แล้วนะว่าคำว่าสามีนะคะคนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะไม่รู้ว่าเขาจำได้หรือเปล่านะ ปุ้ยเคยลองแย่ๆเล่นไปหน่อยนะแต่ว่า เขาคงไม่มาตามดูในนี้หรอกมั้ง <laughs> ส่วนใหญ่เขาจะไปเช็คนะคะเพราะว่า ในเฟซหลักปุ้ยนะมันลิงก์กับ Instagram นะลิงก์กับ IG นะคะ แล้วทีเนี้ย พอเขาจะเช็คความคืบหน้าปุ้ยเขาก็จะไปเช็คใน IG มากกว่านะ ในช่องนี้เนาะแต่พูดถึงนะเขาน่าจะอยู่ในรายชื่อที่ติดตามปุ้ยนี่แหละเขาก็มาดูความคืบหน้าอยู่ตลอดนะซึ่งช่วงหนึ่งปุ้ยหายไปจากแอปนี้นะก็บอกเขานะทุกๆอย่างนั่นแหละแต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะงานงอกหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะพี่กุ้งลุงเลนะคะสวัสดีค่ะ พี่โอวลีก็สวัสดีทักทายนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกๆคนโอ้ยบ่ผิดบ่เถอะ ดีใจหลายนะคะตอนนี้อยู่ด้วยกันนะคะถึง12ดวงตาเลยนะก่อนหน้านี้นะเอาจริงๆ ตอนนี้อยู่ด้วยกันได้6กดไลค์นะคะเดี๋ยวกดไลค์ให้ตัวเองได้ไหม ไม่ได้ <laughs> กดไลค์ให้ตัวเองไม่ได้ ซื้อกุหลาบให้ตัวเองก็ไม่ได้ ปุ้ยทำอะไรกับช่องนี้ได้บ้างนะคะพี่ๆเวลาไลฟ์เนี่ยปุ้ยทำอะไรไม่เป็นเลยนะ ปุ้ยจะพิมพ์ทักทายพี่ๆทุกคนนะคะ ปุ้ยยังพิมพ์ไม่ได้เลย คือพิมพ์ให้ตัวเองไม่ได้ใช่ไหมพี่เฉาหรือยังไง ปุ้ยพยายามทำนะแต่ก็ทำไม่ได้นะคะ ขนาด อะไรล่ะปุ้ยแชร์ไปให้พี่ๆนะคะ ก็ยังไปหน้านั้นเลยไม่รู้ว่ามันหมุนหรือเปล่าในระหว่างที่ปุ้ยกดแชร์ไปให้พี่เฉาก่อนหน้านั้นนะ จริงๆ ไม่ได้เข้าบ้านแดงนานลืมหมดแล้วใช่ไหมคะพี่โอปุ้ยไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับแอปแดงเลย